พันธสัญญาของพระองค์มีอะไรมั่งจริงๆพันธสัญญาของพระองค์มีเยอะมากนะวันนี้พี่เจนเอาที่มัน ข้อสำคัญที่เป็นหัวกะทิมาแบ่งปันนะ1นะพันธสัญญานิรันดร์ที่ว่านี้คือพระเจ้าประทานอะไรหรือเปล่าประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้เชื่อในพระองค์ค่ะนะคือพระเยซูคริสต์นะทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะได้รับพันธสัญญานี้ค่ะทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทีตัสค่ะบทที่1ข้อ2ถึงข้อ3กล่าวว่า คือความเชื่อและความรู้ที่ตั้งอยู่บนความหวังในชีวิตนิรันดร์ซึ่งพระเจ้าผู้ไม่ทรงมุสาได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อน จุดเริ่มต้นของกาลเวลา และเมื่อถึงวาระ ที่ทรงกำหนดพระองค์ได้ทรงให้พระวจนะของพระองค์เป็นที่ทราบทั่วกันผ่านทางการประกาศที่ได้ทรงมอบหมายไว้แก่ ข้าพเจ้าตามพระบัญชาของพระองค์ เพราะผู้ช่วยให้รอดของเราคือพระเยซูคริสต์นะตรงนี้แหละเป็นพันธสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้เชื่อในพระคริสต์ทุกคนค่ะ2ที่พระเจ้าประทานให้ ความเป็นอมตะค่ะ พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แล้วยังประทานความเป็นอมตะพระเจ้าหลังที่เราตายไปใช่ไหมพระเจ้าจะประทานร่างกายใหม่ให้เราด้วยพี่น้องร่างกายนี้เป็นเรือนดินเนาะตายแล้วก็ต้องกลับไปสู่ดินแต่พระเจ้าจะประทานร่างกายใหม่ให้กับเราทุกคนเราทุกคนจะมีร่างกายใหม่เป็นร่างกายที่อมตะเป็นร่างกายที่ไม่ตายนะเป็นพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะให้เรานะมีชีวิตนิรันดร์และเราก็ยังมีร่างกายด้วยนะที่เป็นอมตะของทิโมธีค่ะ บทที่1ข้อ9และถึงข้อ10ค่ะผู้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเรียกเรามาสู่ชีวิตอันบริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะการกระทำใดๆนะไม่ใช่การกระทำดีของเรานะคะแต่เพราะพระประสงค์และพระคุณของพระองค์เองพระคุณนี้ได้ประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนจุดเริ่มต้นของกาลเวลาแต่บัดนี้ทรงให้ประจักษ์แจ้งโดยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราผู้ได้ทรงทำลายความตายและทรงนำชีวิต กับความเป็นอมตะมาสู่ความสว่างโดยทางข่าวประเสริฐเอเมนนะคะนี่เป็นพันธสัญญาของพระองค์พระเจ้าประทานความเป็นอมตะให้กับผู้เชื่อด้วยนะ3อาณาจักรนิรันดร์ค่ะสดุดี 145 บทที่ 13 ค่ะ พระอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรนิรันดร์ พระองค์ทรงครอบครองอยู่ตลอดทุกชั่วอายุ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาทั้งสิ้นที่ทรงให้ไว้ และทรงเปี่ยมด้วยความรักต่อสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างจะประทานอาณาจักรนิรันดร์ให้กับเรานะ เป็นอาณาจักรที่ไม่มีวันล่มสลาย มัทธิวค่ะบทที่ 25 ค่ะ ข้อ 34 ค่ะ แล้วองค์ราชันจะตรัสกับบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาของพระองค์ว่าท่านผู้ได้รับพรจากพระบิดาของเรามารับมรดกของท่านเถิด คืออะไรหรือเปล่า อาณาจักรค่ะ อาณาจักรที่เตรียมไว้สำหรับท่าน ฮีบรูบทที่9ข้อ15ว่า ด้วยเหตุนี้พระคริสต์จึงทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่ เพื่อบรรดาผู้ที่ทรงเรียกนั้นจะได้รับมรดกนิรันดร์ซึ่งทรงสัญญาไว้ เพราะพระคริสต์ได้ทรงถวายพระชนม์เป็นค่าไถ่เพื่อปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระจากบาป ซึ่งได้ทำภายใต้พันธสัญญาแรก พระเจ้าเยซูถวายตัวของพระองค์เองค่ะ เอาชีวิตของพระองค์เองค่ะ เป็นค่าไถ่ค่ะ แลกเรามา พระองค์หลั่งพระโลหิตของพระองค์ให้เรามา พระองค์ยอมตายเพื่อเรานะ 5 ความรักนิรันดร์ ความเมตตานิรันดร์ ความกรุณานิรันดร์ อย่าลืมนะ พระเจ้าให้กับเรานะ ตรงนี้ เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 3 องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่พวกเขาในอดีตและตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เราได้โน้มนำเจ้าเข้ามาหาเราด้วยความรักความเอ็นดู เอเมนนะคะ พระเจ้าให้ความรักนิรันดร์ อิสยาห์ค่ะ ข้อ 54 ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ในชั่วขณะหนึ่งของความโกรธเราเบือนหน้าหนีไปจากเจ้า แต่ด้วยความกรุณานิรันดร์เราจะเมตตาเจ้า พระยาเวห์พระผู้ไถ่ของเจ้าตรัสไว้ดังนี้ มาดูอีกอันหนึ่งความกรุณานิรันดร์มาดูพระคัมภีร์สดุดีค่ะ 103 ค่ะ ข้อ 17 ค่ะ แต่จากนิรันดร์กาลจวบจนนิรันดร์กาลความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่กับผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์อยู่กับลูกหลานของพวกเขา แล้วก็ข้อ 18 บอกว่าอยู่กับผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และเชื่อฟังข้อบังคับของพระองค์ ข้อที่ 6 นะ อันที่ 6 ที่พระเจ้าให้เราคือความชอบธรรมนิรันดร์ค่ะ วันที่เรามารับเชื่อพระเจ้าให้อภัยบาปเรา แล้วพระเจ้านะเรียกเราว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า และสิ่งนี้เป็นนิรันดร์ด้วยพระเจ้าให้เรา เขาเรียกว่าความชอบธรรมนิรันดร์ ดาเนียลบทที่ 9 ข้อ 24 ค่ะ 70 ของ 7 ทรงกำหนดไว้แล้วสำหรับพี่น้องร่วมชาติและนครศักดิ์สิทธิ์ของท่านให้เลิกการล่วงละเมิด เลิกทำบาป ลบล้างความชั่ว และนำความชอบธรรมอันมั่นคงนิรันดร์มาให้เพื่อประทับตา นิมิตและคำพยาน และเพื่อเจิมสถานที่บริสุทธิ์ ข้อ 7 เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้ามอบให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ค่ะ คือความชื่นบานนิรันดร์ค่ะ อยู่ในพระคัมภีร์อิสยาห์ค่ะ บทที่ 51 ข้อ 11 ไปดูกันค่ะพี่น้อง ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่ไว้จะกลับมา พวกเขาจะเดินร้องเพลงเข้าซีโยน มีความชื่นชมยินดีนิรันดร์ เห็นไหมความชื่นชมยินดีนิรันดร์นะเป็นมงกุฎประดับศีรษะ พวกเขาได้รับความยินดีและความเปรมปรี และอีกอันหนึ่ง ความทุกโศกและการทอดถอนใจจะสูญสิ้นไป เห็นไหมจะได้ความปรีมปีนิรันดร์ ความชื่นบานนิรันดร์ ความทอดถอนใจคือทุกโศกใจความท้อแท้จะสูญสิ้นไปนะคะ ข้อที่8นี้สำคัญมากๆค่ะนะสำคัญนะว่าพระเจ้าประทานอะไรหรือเปล่า ประทานชื่อนิรันดร์ให้กับเราทุกคนนะ อิสยาห์บทที่ 56 ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ เรามอบอนุสรณ์และชื่อที่อยู่ภายในวิหารและภายในกำแพงวิหารของเราแก่พวกเขา ซึ่งดีกว่าบุตรชายบุตรสาวเสียอีก เราจะให้นามนิรันดร์แก่พวกเขาเป็นนามที่จะไม่ถูกตัดออก ชื่อนิรันดร์พระเจ้าประทานให้เรานะ พระเจ้าเขียนชื่อเราไว้ใน พระวิหารของพระองค์เลยนะ ขอบคุณพระเจ้า จริงๆ และพันธสัญญาของพระองค์มีเยอะมาก พี่เจนเน้นเอาที่หัวข้อกะทิกะทิมาให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ พี่น้องสามารถเอาไปฟังถ้าสนใจจดแล้วไปอ่านศึกษาเองได้ค่ะนะ มันจะเสริมสร้างกำลังใจให้เรายึดมั่นในพันธสัญญาของพระองค์ไม่ต้องมองเหตุการณ์ภายนอก เหตุการณ์รอบข้างพี่น้องมันทำให้เราตื่นตระหนกตกใจทำให้เราเศร้าหมอง ให้เราทุกข์ระทมใจ เรามองพันธสัญญาของพระเจ้าเราจะมีความชื่นบานในหัวใจของเรา เรายึดพระสัญญาของพระเจ้าไว้โอ้ พระเจ้าสัญญาเราไว้เรามองไปที่สวรรค์เรามองไปข้างหน้าเราจะไม่ท้อแท้นะคะโอเค